เอาวันนี้มาดูนะครับจากที่เคยบอกว่าให้ไปดูให้ไปดูคลิปเยอะๆคลิปสอน ซอยผมด้านบนนะวิธีการซอยผมด้านบนอาจารย์ คนนั้นคนนี้ช่างคนนั้นคนนี้ที่เขาทำคลิปสอนไว้เสร็จแล้วดูเยอะๆดูแล้วชอบวิธีของใครแล้วก็เอามาฝึก เอามาเป็นสไตล์ของตัวเองนะแล้วทีนี้เวลาดูผมบอกว่าดูแล้วปั๊บต้องวิเคราะห์ด้วยว่าของใคร ทำออกมาแล้วมันเนียนมันง่าย นะต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับอย่างเช่นนะ เช่นถ้า ถ้าใครเลือกเอาแบบจับช่อด้านบนนะครับจับช่อด้านบนนะ จับขึ้นมาจับช่อด้านบนนะครับจับช่อด้านบนนะจับเป็นกี่ช่อก็ช่างนี่นะสามช่อสี่ช่อด้านบนนี่นะครับ ถ้าใครจับลักษณะนี้นะ เวลาดูเขาเราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าการเดินทางของผมเนี่ยผมมันเดินทางมาเวลาจับช่อนี่ครับรวบช่อเข้าหากันเป็นสามเหลี่ยมนะรวบช่อเข้าหากันเป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วปั๊บเส้นที่อยู่ตรงกลางเส้นเนี้ยมันจะสั้นสุดนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเดินทาง มันจะเดินทางไกลกว่าเส้นเนี้ยจะเดินทางไกลกว่ามันจะยาวกว่าเวลายืดออกมานะเวลายืดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้